งามสง่าแบบไทย ตำนานลูกยางสาวไทย เปลี่ยนลุคร่วมงานบนเวทีใหญ่สู่สายตาชาวโลก ถือเป็นงานใหญ่ระดับโลกสำหรับการที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์จากสหพันธ์ volleyball นานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า กระจายสนามแข่งไปทั่วทั้งประเทศไทยประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานครซึ่งได้มีพิธีจับสลากแบ่งกลุ่มอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สาวไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์จะแข่งขันกันที่สนามกรุงเทพมหานคร ภายในงานปลื้มจิตถินขาว อรอุมาสิทธิรักษ์และนุสราต้อมคำสามตำนานลูกยางสาวไทยได้รับเกียรติให้เข้าร่วมงานดังกล่าวที่ถ่ายทอดไปทั่วโลก แน่นอนงานนี้พวกเธอเปลี่ยนลุคจัดเต็มงามสง่าแบบไทยด้วยชุดสูทแบรนด์ บี เอ ซี ซึ่งชุดดังกล่าวเป็นการผสมผสานมรดกทางวัฒนธรรมของผ้าพื้นเมืองภาคใต้ของไทยให้เข้ากับแนวคิดแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ร่วมสมัยสร้างสรรค์ความลงตัวระหว่างความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมและการดีไซน์ในรูปแบบสากลสำหรับแบรนด์ บี เอ ซี ไม่เพียงแค่ส่งเสริมความงดงามของผ้าภาคใต้ของไทยแต่ยังสนับสนุนช่างฝีมือในท้องถิ่นเพื่อให้ศิลปะเหล่านี้ยังคงสดใสและมีความหมายในโลกแฟชั่นระดับสากลด้วยการเชื่อมโยงระหว่างมรดกดั้งเดิมและความทันสมัยแบ่งกลุ่มเรียบร้อย volleyball หญิง สามสิบสอง ชาติลุยศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทย ยืนยันเปิด สามสิบสอง ทีมชาติ volleyball หญิง ลุยศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เปิดเหตุผล เวียดนาม ได้สิทธิ์แข่งลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทั้งที่อันดับโลกต่ำสุด